นี่ อันนี้ของสแมัช ซื้อมา 140 ของเบส 125 มัน 500 นี่ถอดลูกลอย เปลี่ยนแต่ลูกลอย อย่าดราม่านะ ถ้ามีตังก็ซื้อของแท้ไป ผมจะถอด แป๊บนึง ปลดออก ปลดตัวนี้ออก ปากแบน งัดออก เพราะตัวนี้มันยาว ของเดิมมันสั้น อันนี้เอาแบบราคาถูกนะ ถ้ามีตังก็ซื้อของแท้ไป ไม่ดราม่านะ ออกมาแล้ว นี่ออกมาแล้ว ส่วนมากเสียก็จะเป็นตัวสีนี้ อุ้ย ตัวนี้ขาด เราก็เอาแค่ตัวทองเหลือง ตัวนี้มันยาว มันของสแมัช นี่ใส่ของเดิม มันสั้น โอเค ถอดออก นี่ ใส่เข้าไป โอเค แล้วก็ใส่เข้าไป จะใส่ตัวเก่าตัวใหม่ก็แล้วแต่ ตัวเก่า ตัวใหม่ ตัวใหม่นะ นี่ อยู่ นี่ อยู่ แน่นนะ จะกดให้มันแน่นอีกนิดก็ได้ กดตรงมุม มือกด โอเค ขยับได้ 140 ของเดิม โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง อุ้ย สต็อปคลิปก่อน เอานี่ต่อ ยกกล้องออกมาก็เหลือมือเดียว โอเค ถ้าขึ้น อันนี้น้ำมันหมดถัง อันนี้น้ำมันเต็มถัง ลองดูนะ ตั้งตรงนั้น อ๋อ ตรงกลาง ตรงกลาง เห็นแน่ ผมจะเอาน้ำมันหมดถัง เลื่อนลง หมดถัง เลื่อนสุด ลงไหม มันจะลงช้า เรือนไมล์ มันเป็นที่เรือนไมล์ฮะ มันลงช้า ติดเปิดไหม ง่ายกว่า นี่นะ ปิดเปิดใหม่ง่ายกว่า เร็วกว่า แต่มันขึ้นนะ ผมลองดูแล้ว ก่อนทำคลิปผมลองดูแล้ว นี่ เดี๋ยวจะเลื่อนขึ้นให้ขึ้นสุด นี่ น้ำมันเต็มถัง น้ำมันเต็มถัง สุด เห็นไหม เริ่มขึ้นแล้ว เห็นไหม ปรับให้น้ำมันเต็มถัง มันช้ากว่าตัวเป็นเข็ม แต่ก็ใช้ได้ เป็นที่เรือนไมล์ โอเค เออ ปรับสีเขียวทำไมเมื่อกี้ มองไม่ค่อยเห็น สีฟ้า หาสีแดงชัดกว่า โอเค ปรับให้น้ำมันอยู่กลาง ปิดเปิดใหม่ดีกว่า เร็วกว่า เห็นไหม ลงทุนแค่ 140 เอง สำหรับคนไม่มีงบนะ ถ้ามีงบก็ซื้อของแท้เลย 500 กว่าบาท นี่ผมพูดสำหรับคนไม่มีงบนะ ไม่ดราม่านะ เฮ้ย ทำไมไม่ซื้อของใหม่ เฮ้ย ทำไมไม่เอาของใหม่ ไม่เอา อ้าว พูดซะลืมลูกยางเลย ที่เหลือก็มีแต่ประกอบแล้ว ไม่ได้ทำอะไรแล้ว ลืมใส่ลูกยางเลย พูดซะลืมใส่ลูกยางเลย โอเค งั้นจบแค่นี้แหละ จบคลิปแค่นี้แหละ เดี๋ยวที่เหลือผมใส่เอง ประกอบแค่นั้น เดี๋ยวจะต่ออีกนิดก็ได้ เดี๋ยวผมใส่ลูกยางก่อน แต่ผมใช้สองมือ โอเค ใส่ลูกยางแล้ว ประกอบแล้ว ใส่ลูกยาง โอเค เสร็จแล้ว โอเค น้ำมันครึ่งถัง โอเค ใช้ได้ปกติ แจ๋ว 140 บาทเอง นี่ อันนี้ของเก่า อันนี้ลูกลอยสแมัช ลูกลอยเก่า โอเค ไม่รู้ว่าทำอะไร <laughs> ทิ้ง นี่ไง ส่วนมากจะเป็นตัวนี้เสีย กินน้ำมันที่มันไม่ขึ้นอะ ตัวนี้มันขาด เล็บดำปี๋เลย คนทำรถอะ ขออภัยด้วย ดีครับ แค่นี้นะครับ ไม่ดราม่านะ